พี่น้อง มาเบิ่งลิงสิเอาเผิง
อันเอ็น่าจะเอาในเลยปะ
เอากับเป่าใส่เป่าใส่ทำแม่พี่มาเป่าซื้อพี่แม่
ฮะ เดี๋ยว ไม่เล่นไพ่บ่ฉันยายว่า ยายว่าหนูสิมาเดี๋ยว
เอายาสูบสิเมิดก่อน พี่แม่มาเป่าซื้อพี่แม่มองมันง่ายๆพี่แม่ พี่แม่ซื้อนี่แม่มันง่ายๆนี่แม่เดีย เออนี่ละซื้อนี่ละมันจังบ่ได้
ฮะ อืม
เออนั่นละ พี่น้องเลี้ยงเอาเผือง
โอ้ย มาเป่าในเอกกูเหมือดห่ม ปาดไอ้เจ้าห้ามเป็นไง บอกว่าแนวอันอันบิววายย่ายอันมาเอาอันน้องใหม่ค่าเดียววังสิ
อย่าบอกมันอย่าบอกมัน
บ่มีเน็ต
บอกว่าไปแลนใหม่ไปยังสิบิว
เออ
เป่าเป่าเป่า พอจังสิผัดเป็นใจอ่อนใจสั่น
โอ้ยสุขุวิน
พอจังหนึ่งผัดใจง่าว่าสั่น มันกันเขียนเขาคำใหญ่ๆนี่เป็นอย่าง เออ
เดี๋ยวกูวินนี่ฮะ
แล้วมายินสัพภาษาสำนีหนึ่ง
โอ้
พอดอันหนึ่งว่าสั่น
ถือไว้ด้วยบิวเออถือไว้ด้วยกันเอส ถือไว้บิวไว้ จ้าจ้า
ป้าคือเหลียงดีแท้เดีย เดียมันคือเหลียงเหมือดเดีย
ยังหว่างาม
มันคือเป็นสีทองเหมือดเนาะ
ว้ายเลือดหายเชียว
ป้าคือเป็นห้างสีทองเหรอ
เอาเอามาเอามาเนี่ย เอามาเดี๋ยวเชียว
ฮะ
ระวังระวัง เอาเอสมาเป่าต่อเลย <laughs> ไปเป่าต่อลูกไม่ไหว
ถ่ายวิดีโอดิ
เดี๋ยวดู
พี่น้อง มาเกี่ยวหญ้ากับมาพอห้างเพิงลิงสองตัวสิพากันเอาเพิงเนี่ยบัดนี้พี่น้อง
ไอ้เจ้าเอา
ห้างมิม
เอา อะไรเอส
เอามันอันนั้นโลด
เอาเจอกัน
เออใส่ถุงเสียไปในเดีย
แถม
ป้ามันคือเป็นห้างสีทองว่ะ
สีทองงามหายเนาะ
อือ พวกนี้ สุเทียนเป็นห้างสีเหลืองเนาะ
เอาเอาเกี้ยวจะใส่เกี้ยวจะใส่เกี้ยวไปมันสิเกาะเอา
มันสิล่นดิ
เอสมึงเอาอันเตรียมเอาเอาเสียมเอส เอสมึงเตรียมเอาเสียมไปจะยัง
เดี๋ยวเป่าอีกก่อนเน่ ทั้งเป่าทั้งเคลียร์สันดอกมันจังออก ยื่นยู่หลังปั๊มกูปวดเชี่ยวซื่อๆเดียว กูเชี่ยวซื่อๆได้หลังปั๊ม
เดี๋ยวมาเอาใส่มาสีเกี้ยวออกเอฟแบบนี้มา
ว้า
เอาถือเอา
มีร่วงเลย
เราเอาสาเอาอันสาดพร้อม โอ้ย
เดี๋ยว
เตรียม
เดี๋ยวกูเตรียมดีๆกันเนี่ย
เสียมอยู่ใส่
นั่งเตรียมเอาหนังงานเหลี่ยมๆไปเร็ว มันคือเป็นยังไง อืม ใช่ละมองมันมองมันอยู่
พุ่นงาตึงๆพุ่น
อืมผมไปเห็นหู
วิธีเอามิมพี่น้อง เอาอย่าไปซักซื้อนั่น
ถือปะเอ็ด
หืม
ไปเบิ่งให้กูทางนั้นเนี่ยโอ้ย
เอาเอาเอา
เบิ่งหู ให้คลิปอยู่อีห่า
ดังกับคลิปนี้แหละเดียว ลง YouTube ไปเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลิงก์เอามิมพี่น้อง
เอา ฮะ นี่ก็ของก็อยู่
ไม่ก่อไฟควันตรงนี้ขึ้นให้มันเนาะ
เออเกี่ยว
เป่าอีกสมัยคือว่าเป่ายาสูบไหม
พอแม่ควันเนี่ยพอควันบนจะสูบ
ควันใส่เอาควันใส่มะพร้าวนี่จุดเอาตรงนี้โลด
โอ้ย
เออจุดเอาไหม
เอาจุดตุ้มแม่ตุ้มแม่เออเรื่อง
ไฟนั่น ไฟแทรกเอามา
เอา เท่าไหร่
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
หายังกับว่าพอปะนี่ คุณละเงินไหล
เออ มันขึ้น อย่าไปอย่าไปไกลเลยเออไม่ตอดดอก
อย่าว่าคำนี้แม่ล่ะเขาไปว่าคำนี้
แม่น มันบ่กัดดอก
นะ
โอ้ เออ เอาเนี้ยเข้าไปใกล้ เออ
ใครว่าแมงวันแมงวันแมงวัน
ระวังมัน แมงวันแมงวันไปสิดอก อืม
มันเป็นควันอย่างให้มันลุกมันเป็นควัน
เดี๋ยวให้ลูก
พี่น้องมื้อนี้ระวังเพิ่ง
เดี๋ยว
มันเป็นควัน
สองสองคนนี่แหละพี่น้องว่างเพิ่ง
มันเมาไปมันเมาไป ไปฟังเพลง
พอพออย่ามันอย่ามันลุก
มันมันลุกเลย
เออ มันจะเป็นควัน มันลุกมันว่าเป็นควัน พอแล้วซ้ำนั่นมันก็อันนั้น
มันเอ็ดออกไปนี่เอ็ด มันหล่นเหรอเนี่ยเขียว
เออ ค่อยๆจับแน่
เบอร์ ลุกไว้เอ็ดเอ็ดลุกไว้
เออ ค่อยๆจับค่อยๆจับ เคลียร์ออกว่าเป็นติเคลียร์แม่นออกไหม เออเออเลิศควัน ตายบ่มึงอีเดีย
ใช่ควันแต่ว่า
อืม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 ยาย
เหี้ย
ดับดับดับ
ยัง
ดับ
มันลาม โอ้ย
ดึงลงซื้อนั่นค่อยๆดึงแม่เดียอย่าฟ้าว
ยายระวังระวังเบาๆเบาๆ
เออมึงอย่าฟ้าวหลายมึง
จะทำเร็ว
เออ
ช้า
มันบ่อันนั่นแล้วล่ะ ค่อยๆมันบ่อันนั่นแล้วเขาให้ใจเย็นๆดิ เออ
ๆเบาเบา
มึงสิไปดึงฝ่าๆอย่างมันบ่อันนั้นแล้วแหละมันบ่อันนั้นแล้ว
เบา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 
มันตอมซื่อๆมันตอมซื่อๆมึงเสียกูดึงลงข้างล่าง
หนึ่งวันหนึ่งวีหนึ่งวีหนึ่งวัน
เอาอย่าไปแกะยังซัน
โอ้ยยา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 ย
เอา คือแกะจังซี่
เออแม่ หัวอยู่ไส
ตัวมันไปหมดเลยยาย
อืม มันแก่แก่แล้วติ
ปัดเอ็ดบ่
แมน
ไหนมาดูหน่อยมาดูใกล้ๆอ๋อ มันข้างแก่เหรออืม
ยังมีอยู่ตัวมัน
อืม เอ็ดจุ๋มจุ๋ม จุ๋ม
ถือนี่
ตากู เดี๋ยว
แดงแล้วมันก็เฮ็ดฟ้าว
เออ หาตัวปล่อยมัน
อุ้ยหอมไหมหอมหอมพี่น้อง น้ำผึ้งเดือนห้าเดือนหก
ดับทำไม เนี่ย
ฮัลโหล
เออเอาพึ่งแป๊บนึง เอาพึ่งเอาพึ่งแป๊บนึงเด้อ
ฮะเอาพึ่งอยู่เอาพึ่งอยู่อย่าเพิ่งวางวางก่อนเอาพึ่งอยู่
เอาพึ่งแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพึ่งอยู่
เดี๋ยวสิกลับ
วางก่อน ฮะ
ว้ายว้าย เอา เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่หยิกตัวไม่ได้
ว้าย
นี่เดี๋ยวเป็นสร้างโนสู
อย่าอายอาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาดับไฟ
อ๋อ วางก่อน เขียวเอากูบอกมีเมียเฮ้ยละแป๊ะ
ได้เดียวกันนะ
แหมเลย
เอาวาสันพี่น้อง
แบก
เอาวาสัน
ปวดแบกเลย ได้ไป
<laughs>